สวัสดีค่ะ แก้งซ่ากาฬสินธุ์ค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง บ่อปลาดุกค่ะ ปาไปเบิ่งวิธีการเพิ่นจับปลาดุกค่ะ ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นขายโลละเท่าใดหน้าบ่อค่ะ อันนี้บ่อของแม่หยังก่อค่ะนี่
น้อย
แม่น้อย แม่น้อยบ้านโปโลค่ะ
เอาที่เด็ดเลยบอก ค่ะ
แม่น้อยบ้านโปโลบอก
สะพานนี่ล่ะเพิ่นหูจักอยู่ดอก
เอ
เอาซื้อแก่ไปสิไปหูมาถามบ้านข้างๆผู้หูจักเด้
อ ค่ะ <laughs>
เอาเจ๊จ้ะ นั่นให้เลยเฮา
ค่ะ แม่น้อยบ้านโปโล แม่น้อยนี่เลี้ยงแต่ปลาดุกบ่ค่ะ หรือเลี้ยงปลาหมอนำอยู่
ปลาหมอก็เลี้ยงค่ะ
อ๋อปลาหมอก็เลี้ยงแต่ว่าบ่ทันขึ้นเนาะ
รอดได้ไงติดนี่ นั่นแล้วเนาะ
ปลาดุกหน้าบ่อส่งเท่าไหร่ค่ะ
51ค่ะ
51 บาท
เอาวิ่งมาแม่จ้า
ย้องไปเลยคนหนึงอะเด้
ไปไหม จำการไหมครับ
โอ้ครับครับ โอ้ให้หายใจคนนึง
ค่ะ <laughs> เอาปลาขึ้นจากบ่อ โอ้ยปลาเหลืองอู้ตัวใหญ่อึบ ส่งกันเป็นทอดๆ
จ้าตัวเอารถไม่นั่ง
ปลาเหลืองงามมากครับ มันแต่แซ่บ <laughs> นี่ค่ะไปมาเบิ่งเพิ่นคัด
น้ำก็ไปเฮ็ดเป็นโบไปเป็น
นี่ค่ะทั้งนี้กับแมน ทั้งนี้รุ่นเดียวกันบ่ค่ะนี่เลี้ยงพร้อมกันบ่นี่
แม่นค่ะรุ่นเดียวกันเบิด
แต่ว่าบ่ทันเอาขึ้น
จ้ะมันก็สิขึ้นมื้อนี้ล่ะ
ตาด
นี่จ้ะมาถ่ายในกะละมังนี่ยังงาม
งามงามงาม
มันจังสิเหลือง
โอ้ยอย่าฝ่าท้ายเถอะ
อยากได้ตัวใหญ่ๆบ่นางลง
นี่
บ่น่ะมันเหลืองก็ดี
นี่
เราบ่หนีง่ายดอกเราจะให้เราเอางามๆกันอยู่
นี่งามอยู่งามอยู่ค่ะผู้น่ะอู้แต่สะอ่อนแท้ หน้าบ่อโลละ51
ค่ะ
แม่ค่ะคนกลางมารับไปขายเท่าไหร่ค่ะ
แล้วแต่ตลาดเด้อค่ะแล้วแต่หม่องไปส่ง
แล้วแต่ตลาด
ใกล้ไกลไหมค่ะ
โอ้
คันใกล้เฮากะ
บ่ซ้ำกันอู้มีปลาคอพร้อม
ส่ง คันไกลเฮากะส่งแพง
อู้ได้ปลาคอใหญ่พร้อม
นี่
เฮากะคิดตามราคาน้ำมันรถนั่นล่ะค่ะ
กินปลากูหมดหลายมันแล้วนี่
เห็นปลาคอบ่
อีหยังนั่ง
ฮะ
ปลาคอใหญ่
มันโดดเลยบ่
ได้วัดปลาคอว่าตน
ฮะ
นี่เด้
เฮ้ยบ่น้อยบ่น้อยร่วมไปเลยอันนี้ปลาเป็นแผลนั่ง
อันทิ่มลงมาทางนี้คือหยังคะนี่
บ่ได้ทิ่มแต่มันหลุดมือ้
โอ นึกว่าคาดออก
บัวจ้ะ ตลาดสารคามมันใส่ปลาใหญ่ แต่ละตลาดใส่ปลาบ่คือกันเด้
บ่คือกันติ
จ้ะสารคามนี่ใส่ตัวใหญ่ เอาปลาโบแม่นางอยู่หั่นเนาะ บอกเล่าเด้อหน้าอยู่นี่ สอนนะข้าบ่นี่10ลังนี่ สอนให้ไหมอีกเนี่ยข้าหมูใหญ่ข้าตากะละมังแล้วเอาบิงเอาผ่านไปสอนเลยหำ
แม่ค้าเอาไปส่งตลาดได้กว่าค่ะ
สารคาม
สารคามเนาะ มาเอาทุกมื้อบ่ค่ะหรือจั่งใด
ทุกมื้อค่ะ
มาเอาทุกมื้อ
ไปขากลับบ้านนี่แหละอยู่น้ำบ้าน
เอาจากโลค่ะมื้อนี่
มื้อนี้เอา500โล
ปาด500 โลไปส่งหรือไปนั่งขายเองค่ะ
ไปส่งจ้ะ
ตีนึกว่าไปนั่งขายเอง
เพิ่นก็ส่งต่อคือกัน
เออนั่งขายเองก็สิรวยเลยนี่ ส่งต่อ คัด นี่ค่ะ กำลังคัดปลาค่ะ500 กิโล อู้ยแต่สะอ่อนแท้ อีกบ่อนึงค่ะเมื่อกี้นี่ถ่ายจากบ่อนั่น ตอนนี้มาบ่อนี่ข้างๆกันค่ะนี่ บ่อนั่นน่ะจะปลาเปิดแล้วอู้ ปาดอันนี้บ่อนี่คือโตใหญ่แท้นี่
เอาผู้ใดเอาปากกามาใส่นี่กัน
ปล่อยในห้างนี่หัน
ปลาดุกน้อยอยู่บ่ได้เนาะ
หาหมอง หาหมองปล่อยบ่
หาเรื่องสิ
เอาบ่แล้ว ตาถามว่ามีปลาใหญ่บ่
นี่ก็ซ้ำนี่แหละแต่มันบ่มีนี่มันบ่ได้เลยได้สองลังก็ได้พอละร้อย
นี่ค่ะเอาขึ้นมาจากบ่อเขาเจ้าก็มาคัดขนาด ปลาคัดไซส์ปลา แล้วก็มาใส่รถ ในนี่นี่ไปส่ง นี่ค่ะ มื้อนี้แม่ค้าเอา500 กิโลค่ะ
เหลืออีก
ไปส่งตลาดมหาสารคามจากกาฬสินธุ์ค่ะ
แต่ว่ามันปลาน้อยมันไปหลาย
ก็ละรุ่นนี่ว่าแม่ลูกมาเนาะ นี่
อันนั้น อันนั้นก็แม่นแล้ว ถ้ารุ่นสิแม่น
อันนี้ใส่เงี้ยบ่ครับ
ไหนเออแม่นข่อยคัดไว้แล้ว อันนี้จังว่าแม่นพันหน่อย อันนี้ทำกันสักวันนั่น
ปลาดุกพันธุ์หยังค่ะเพิ่นเอิ้น
อุ้ยค่ะ
พันธุ์บิ๊กอุยเนาะ ปาด สะอ่อน ตัวเหลืองงามเนาะ พันธุ์บิ๊กอุย
ไปสอนแม่ซะก่อนยายตีบเดี๋ยวหมู่ข่อยคัดปากกะละมังนี่แล้วก่อนจังพอดีเลย
ได้พันธุ์ปลาดุกมาจากไสค่ะมาเลี้ยงนี่
ส่วนมากมาจากอันสระบุรีสิงห์บุรีไปทางนี้ค่ะ
โอ้
เอามาใส่ใน
มาไก่ตัวนี้พันธุ์ปลาดุก มาจากสระบุรี เขาสั่งเป็นกิโลบ่ค่ะหรือเป็นโตมาเลี้ยง
เป็นโตเป็นโต
เป็นโตเขาคิดเป็นโตเลยติ โตละเท่าใดค่ะ
ส่วนมากมันสิเอามาตัวน้อยกันตัวละ12 ตังค์13 ตังค์แล้วแต่ช่วง
โอ้ตัวละ 12 13สตางค์เนาะ นี่ค่ะเพิ่นก็จะปล่อยน้ำจากบ่อดูดน้ำจากบ่อปลาขึ้นมาใส่ เพื่อให้ปลาจะลงบ่คะเพื่อจะให้ปลาบ่ตายเนาะ โอ้โอ้เยอะ
เอามันก็ตายตัวนี้อ๋อ
อย่าไปลงใน
อืม
สนนะ
นี่ค่ะรถมารับ
นี่ตัวเดี๋ยวพี่จะเป็น
ไปส่งตลาดสารคาม เมื่อนี้เอา500 กิโลค่ะ อืม
ตัดโคกเลยบ่
ว้าว
ขึ้นเดี๋ยวไปลงใส่นี่นั่งนี่จะไปใส่ปลาหน่อยนี่
มันมีป่าหน่อยหลายเลย
น้อยจะไปใส่บอมคุณเอาไปหนาคุณ
ตัวน้อยบ่
ไปหนาเลย
ทางปลาหน่อยกันมาเดี๋ยว
บ่เขาสิทั้งไงเขา
โอ้เอาไม่ครั้งไม่ครั้ง
ไม่จับดอก
เอาเทศซะนั่งเทศ
เทได้บ่
ตักซะประสันไอ้นัดตักออกไปที่ละอย่าง
อืม
ดังร่อนไหมเขาน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่เสียกะละมังนี่คนเสียดาย
ค่ะ
ครับเอาเลยครับแบบสบาย
สอนจะคนสอนสองคนบ่
ถ้าแต่ว่าสดก็จะเอาแบบนั้นกันถ้าแต่
มาเนาะเป็นมีหกอยู่
เออไปโหลดมันปนไปได้เบิด
มีแปดมีแปด มีปลาแปดอยู่
จอดชุดเดียวบ่ครับ
โอ้วะสองตัว
อันนี้เพิ่นคัดไส้ของปลาดุกเนาะ
บ่ได้ซีเรียสพลังงาน
คัดไปแล้วแบบนี้เฮาไปส่งนี่กันราคาต่างกันบ่ค่ะ
บ่ค่ะอันเดียวกัน
โอ้ราคาคือกันแต่ว่าคัดไส้ซื่อๆ
เพราะว่า เพิ่นก็ ไปหมู่ไปส่งต่อเพิ่นก็อยากรู้ว่าเพิ่นขายปลาใส่นี่จักโลจักโลแต่ละมื้อ
อืม อืมค่ะ
เรื่องนี้น่าเกลียด แม่เพิ่น
ได้มาเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวมันต้องโดด
ลาบ่แม่น่ะ
นี่ค่ะบ่อกับประมาณ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่คือกัน
20 เมตรค่ะ ความกว้างของบ่อ ความยาวของบ่อประมาณ20 เมตรความกว้างประมาณ10 เมตรค่ะ ความลึกก็ประมาณ150 เมตร เป็นมาตรฐานของบ่อ
เป็นก็ได้พอดีเปียกได้เป็นคนอันติดท้ายรถนี่แล้วก็ขึ้นไปยืนอยู่เทิงๆใส่น้ำให้ย่างดีนะ นั่นไงเปียกเดียว